กระทรวงพลังงานโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพได้มีพันธกิจในการสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานของประเทศและมีภาระหน้าที่ภายใต้พระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รับผิดชอบกำกับดูแลส่งเสริมและช่วยเหลือให้โรงงานควบคุมและอาคารควบคุมได้ปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลประโยชน์สูงสุด ตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้กำหนดให้โรงงานควบคุมและอาคารควบคุมดำเนินการจัดการพลังงานขึ้นภายในองค์กรทั้งนี้ได้กำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการพลังงานไว้ แปด ขั้นตอนเพื่อให้โรงงานควบคุมและอาคารควบคุมมีการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการประเมินพบว่ามีโรงงานควบคุมและอาคารควบคุมหลายแห่งสามารถดำเนินการจัดการพลังงานตามกฎหมายได้ดีเยี่ยมอีกทั้งมีศักยภาพในการยกระดับไปสู่การจัดการพลังงานระดับสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ในปัจจุบันพบว่าโรงงานควบคุมและอาคารควบคุมหลายแห่งมีการดำเนินการจัดทำระบบการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากลหรือมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาและวิธีการดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับกฎกระทรวงเรื่องการกำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการพลังงานในโรงงานควบคุมและอาคารควบคุมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทั้งในเรื่องของรายละเอียดขั้นตอนการดำเนินการจัดการพลังงานที่ต้องจัดทำออกมาในรูปแบบเอกสารหรือเป็นรายงานการจัดการพลังงานการที่ต้องมีผู้ตรวจรับรองระบบการจัดการพลังงานซึ่งระบบการจัดการพลังงานตามมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ต้องดำเนินการโดยหน่วยตรวจรับรองระบบหรือที่เรียกกันว่า Certification Body ในขณะที่การตรวจรับรองการจัดการพลังงานตามกฎหมายต้องดำเนินการโดยผู้ตรวจสอบพลังงานที่ขึ้นทะเบียนกับพพซึ่งอาจเป็นภาระที่ซ้ำซ้อนในการเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจรับรองดังนั้นหากสามารถบูรณาการระบบการจัดการพลังงานตามกฎกระทรวงและระบบการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง เข้าด้วยกันสามารถลดขั้นตอนการดำเนินการในส่วนที่คล้ายกันได้ถือเป็นส่วนที่ช่วยให้โรงงานควบคุมอาคารควบคุมสามารถดำเนินการจัดการพลังงานทั้งสองระบบได้ง่ายขึ้นลดขั้นตอนการดำเนินงานและลดความซ้ำซ้อนในการตรวจรับรองจากเหตุผลดังกล่าวพพจึงมีแนวคิดในการทำโครงการพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ISO ห้าห ห้าหมื่นหนึ่ง เข้าสู่ระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมาย เพื่อช่วยลดความซ้ำซ้อนดังกล่าว อีกทั้งยังช่วยให้การจัดการพลังงานในโรงงานควบคุมและอาคารควบคุม เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ยั่งยืน และเป็นไปตามมาตรฐานสากลมากขึ้น
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพได้ดำเนินโครงการพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง เข้าสู่ระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมายโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ให้สอดรับกับระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมายนั่นเองนะคะซึ่งจะมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากนะคะในการลดความซ้ำซ้อนของการตรวจรับรองระบบการจัดการพลังงานตามกฎกระทรวงมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการพลังงานในโรงงานควบคุมและอาคารควบคุมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองและระบบการจัดการพลังงานตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง นั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมจากผู้บริหารของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็พาทุกท่านมาอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะท่านอยากจะสอบถามถึงเหตุผลก่อนเลยค่ะว่าเพราะเหตุใดทางพพถึงได้มีการดำเนินโครงการพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง เข้าสู่ระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมายคะ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเรามีภารกิจสองด้านด้านแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานซึ่งเราปฏิบัติตามพรบการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแก้ไขเพิ่มเติมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบกำกับและก็ส่งเสริมให้กับโรงงานอาคารขนาดใหญ่เรื่องของการจัดการพลังงานใกล้เคียงกับเรื่องของมาตรฐานการจัดการพลังงานเป็นการลดขั้นตอนนะครับให้กับผู้ประกอบการที่เป็นโรงงานควบคุมอาคารควบคุมดำเนินการได้อย่างถูกต้องนะครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นมาแล้วท่านคิดว่าเราสามารถนำผลของโครงการนี้ไปขยายต่อได้ในด้านใดบ้างคะ
ในเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือและก็รูปแบบในเรื่องของการจัดการพลังงานตามกฎหมายแล้วก็ให้ไปควบคู่กับระบบการจัดการพลังงาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง เพื่อที่จะลดขั้นตอนนะครับให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของการต่อยอดต่อไปเนี่ยกรมเองก็จะต้องไปดำเนินการที่จะแก้ไขกฎกระทรวงเพื่อให้โรงงานควบคุมอาคารควบคุมได้ปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องและลดขั้นตอนตามนโยบายภาครัฐต่อไปในอนาคตนะครับ
สำหรับโครงการพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง เข้าสู่ระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมาย มีเป้าหมายหลักศึกษาและพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ให้สอดรับกับระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมาย โดยพพได้ทำการศึกษาความสอดคล้อง และข้อแตกต่างระหว่างระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมาย และระบบการจัดการพลังงานตามมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและจัดทำเครื่องมือออกมาในรูปแบบระบบฐานข้อมูล เพื่อช่วยลดความซ้ำซ้อนในการจัดทำรายงานระหว่างการจัดการพลังงานตามกฎหมาย และรายงานการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง สอง คัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อทดสอบการใช้งานระบบฐานข้อมูล จากโรงงานควบคุมและอาคารควบคุมทั่วประเทศจำนวน ห้าสิบสอง แห่ง สาม เข้าให้คำปรึกษาด้านการจัดการพลังงาน ทั้งในส่วนของการจัดการพลังงานตามกฎหมาย และการจัดการพลังงานตามมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง มีการนำระบบฐานข้อมูลมาทดสอบและปรับใช้ ซึ่งระบบฐานข้อมูลนี้เกิดขึ้นจากการศึกษาและพัฒนาร่วมกันของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดการพลังงานตามกฎหมาย ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง และผู้ใช้งานระบบฐานข้อมูล สี่ เข้าดำเนินการอบรมการใช้เครื่องมือที่พัฒนาขึ้นให้กับอาคารควบคุมและโรงงานควบคุมที่เข้าร่วมโครงการ
และตอนนี้ค่ะเราก็พาทุกท่านมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการกองกำกับและอนุรักษ์พลังงานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอบถามนิดนึงค่ะท่านว่าเรื่องของโครงการพัฒนาเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองมาตรฐาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง นะคะ เข้าสู่ระบบการจัดการพลังงานตามกฎหมาย โครงการนี้เนี่ยมีเรื่องของกระบวนการต่างๆ อย่างไร แล้วก็มีการคัดเลือกผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการอย่างไรบ้างคะ
โครงการนี้นะครับต้องเรียนว่าทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพเนี่ยนะครับมีความตั้งใจที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือทางผู้ประกอบการนะครับให้สามารถทำเรื่องของการจัดการพลังงานตามกฎหมายพร้อมกันนั้นก็ให้มีมาตรฐานเทียบเท่ากับมาตรฐานสากลหรือ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ด้วยนะครับซึ่ง ในโครงการที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างระบบ สร้างเครื่องมือนะครับที่จะเป็นการช่วยเหลือทางผู้ประกอบการให้สามารถนำเครื่องมือตรงนี้เอาไปใช้ในการทำเรื่องการจัดการพลังงานการทำการจัดการพลังงานตามเครื่องมือนี้ก็สามารถที่จะทำให้ได้ตามข้อกำหนดกฎหมายของประเทศไทยพร้อมกันนั้นก็ให้ได้เทียบเท่ามาตรฐานสากลด้วยนั้นเครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมีทั้งในรูปแบบที่เป็นของตัวระบบฐานข้อมูลที่ต้องใช้ในการบันทึกข้อมูลในการทำการจัดการพลังงานในการดำเนินงานโครงการเนี่ยเรามีการคัดเลือกสถานประกอบการเข้ามาร่วมโครงการโดยเราดูคุณสมบัติ ต้องเป็นสถานประกอบการที่เป็นโรงงานควบคุมหรืออาคารควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด อีกเงื่อนไขหนึ่งคือต้องมีการทำเรื่องมาตรฐานการจัดการระดับสากลหรือ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ด้วย เราได้มีการคัดเลือกสถานประกอบการที่สนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยแล้วก็คัดเลือกมาได้ทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบสอง ราย และหลังจากที่เราได้รับคัดเลือก ห้าสิบสอง ราย แล้วก็ดำเนินการตามวิธีการที่โครงการกำหนดนะครับนำเรื่องเครื่องมือต่างๆ มาให้ดำเนินการทดสอบ แล้วก็เอาไปประเมินผล ผลการดำเนินการเราพบว่าสามารถทำให้ทางโรงงานที่ร่วมโครงการเนี่ยปฏิบัติเรื่องการจัดการพลังงานได้ทั้งที่กฎหมายกำหนด และก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล ทางพพเองหวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าเราจะเอาผลสำเร็จจากโครงการนี้เอาไปขยายผลให้กับโรงงานอุตสาหกรรมหรืออาคารธุรกิจที่สามารถจะเอาการจัดการพลังงานตามกฎหมายไปดำเนินการร่วมกับมาตรฐานสากลได้ แล้วก็เราก็จะไปขยายผลให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นมากไปกว่าเดิมยิ่งขึ้นครับ
จากการดำเนินโครงการจนแล้วเสร็จพบว่าเครื่องมือและรูปแบบการตรวจรับรองที่พัฒนาขึ้นในโครงการนั้นมีส่วนช่วยลดความซ้ำซ้อนในการจัดทำระบบและอำนวยความสะดวกในการตรวจรับรองทั้งการจัดการพลังงานตามกฎหมายและระบบการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ซึ่งระบบฐานข้อมูลนี้ทำงานโดยให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลการจัดการพลังงานลงในระบบฐานข้อมูลสามารถสนับสนุนการดำเนินงานได้ทั้งการจัดการพลังงานตามกฎหมายและการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกรับรายงานได้ตามความเหมาะสมของการใช้งานนอกจากนี้ระบบฐานข้อมูลยังมีการเชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลดังกล่าวกับฐานข้อมูล e-form ของพพทำให้สะดวกในการรายงานข้อมูลการใช้พลังงานซึ่งจากการทดสอบใช้ระบบฐานข้อมูลภายในกลุ่มเป้าหมายที่คัดเลือกพบว่ากลุ่มเป้าหมายให้การตอบรับเป็นอย่างดีในการตรวจรับรองการจัดการพลังงานนั้นพพได้มีการผลักดันให้หน่วยงานตรวจรับรองระบบและผู้ตรวจสอบและรับรองรายงานการจัดการพลังงานสามารถตรวจรับรองได้ทั้งสองระบบคือการจัดการพลังงานตามกฎหมายและการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นส่วนสนับสนุนให้พพเตรียมความพร้อมเพื่อผลักดันให้สถานประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ISO ห้าหมื่นหนึ่ง ทุกพื้นที่ของสถานประกอบการสามารถลดข้อปฏิบัติตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการพลังงานในโรงงานควบคุมและอาคารควบคุมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งนำไปสู่การแก้ไขกฎกระทรวงดังกล่าวต่อไป